สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอยาพื้นบ้าน วันนี้มีพืชสมุนไพรมา แนะนำเพื่อนๆอีกชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่า ต้น ฝาง เขาจัดอยู่ในวงของวงถั่วเพื่อนๆ ต้นฝางนี้ หมอยาหลายท่านก็รู้ดี พี่น้องเพื่อนๆเองก็รู้ดี นะครับต้นฝางจัดว่าเป็นไม้ยืนต้น ขนาดกลาง หรือ เป็นไม้พุ่ม กึ่งไม้เถา ที่ บางทีอาจสูงได้ถึงสิบสามเมตรเพื่อนๆลักษณะพิเศษของเขาก็คือ ลำต้นจะมีหนาม นี่ นี่ลำต้น เป็นเป็นเป็นฝางที่ยังไม่โตเต็มที่ ยังไม่พร้อมที่จะนำไปใช้ประโยชน์ แต่ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆเห็นว่านี่นี่คือลำต้นของต้นฝางนั้นเพื่อนนะ เขาจะมีหนาม เป็น ไม้ที่เขาปลูกไว้ กำลังออกฝักเต็มเลย ฝางนี่จะมี จะมีอยู่สองประเภทสองสามประเภทเพื่อนๆ ประเภทที่ ฝักเล็กๆก็มี ดอกสีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ประเภทที่มีดอกสีออกแสดๆส้มๆก็มีเหมือนกัน แต่ก็เป็นฝาง ฝางเสนเรียก เขา มีชื่อตามท้องถิ่นต่างๆหลายชื่อเพื่อน ลักษณะ ลักษณะใบของเขา เป็นใบประกอบแบบขนนก ซึ่ง เป็นขนนกสองชั้น ออก เรียงสลับ ก้านใบ เขาจะมีความยาว นี่เพื่อน ดอกออกดอกเป็นช่อ แบบแยกแขนง โดยจะออกที่ปลายกิ่งหรือตามซอกใบ ใกล้ๆกับปลายกิ่ง จะออก ช่อรวมกัน ดอกของเขานี่จะ สีเหลืองมั่งสีส้มมั่ง ก็แล้วแต่พันธุ์แต่จะออกเป็นอย่างนั้นจะออกลักษณะเดียวกัน ลักษณะผล นี่เพื่อนๆผลของฝาง จะมีความแข็งพิเศษ เขาจะเป็นลักษณะนี้แล้วก็จะมีจะงอยอยู่ตรงนี้เห็นไหมแต่ที่ปลายที่ปลายฝักของเขา แข็งมากเมล็ดก็จะแข็งมาก แต่ก็จะมีสรรพคุณทางยาในส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นเมล็ด สรรพคุณทางยาของเขา เนื้อไม้และแก่นใช้เป็นยาแก้ธาตุพิการ เมล็ดแก่แห้ง นำไปต้มน้ำดื่มเป็นยารักษาความดันโลหิตสูง นอกเหนือจาก เราจะใช้เอาไปต้มดื่มหรือจะไปบดเป็นผง ชงเป็นชาก็ได้เพื่อนๆเปลือกลำต้นหรือเนื้อไม้สามารถนำไปต้มรับประทานเป็นยารักษาวัณโรค ส่วน ตำรับยาบำรุงกำลัง เขาให้เอาแก่น ตากแห้งผสมกับเปลือกต้นนางพญาเสือโคร่งต้นตาลเหลืองข้าวหลามดงโดไม่รู้ล้มมากระทืบโลง มะดันขอมะดูก หัวข้าวเย็นเหนือ ห่อสะพานควายห่อสะพายควาย ต้มดื่มเป็นยาบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อย ใช้ได้ทั้ง บุรุษและสตรี ใช้ได้ทั้งหญิงและชายว่างั้น สรรพคุณที่เด่นที่สุดของฝางนี่จะเน้นไปที่เกี่ยวกับโลหิต แก่นช่วยทำให้โลหิตไหลเวียนได้สะดวกแก้เส้นเลือดอุดตันกระจายเลือดอุดตัน แก้อาการหัวใจขาดเลือด แก้โลหิต แก้ ไข้กำเดา แก้กำเดาทำให้โลหิตเย็น แก่นฝางใช้เป็นยาบำรุงโลหิต นี่คือสรรพคุณทางยาของ ของฝาง ส่วนมากจะเน้นไปที่บำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อย บำรุงกำลังของคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษ เกี่ยวกับโลหิตทั้งหลายแก้โลหิตฟอกโลหิต ทำให้โลหิตไหลเวียนได้สะดวก นี่คือสมุนไพรฝางเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อนๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนท่านจะไม่ได้พลาดคลิปอันเป็นประโยชน์และสาระในคลิปต่อไป คลิปนี้หมอยาพื้นบ้านลาเพื่อนๆด้วยภาพของ สมุนไพรฝาง พร้อมกับคำว่าสวัสดีครับผม